สวัสดีผู้ชมย้อนหลังด้วยนะครับ
แฮมวันนี้พี่มาเก็บยอดถ้ายอดช้าพี่โยกเกมเหลี่ยมพรุ่งนี้บิดนะรักชาติฉุกเฉิน
รักชาติฉุกเฉินพ่อมึงเถอะโยกเหี้ยอะไรมึงอ่ะด้วยนะครับ
น้องๆเด็กพี่ไปศึกษาก่อนวันนี้ขอเดินวนเก็บยอดไปก่อนนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก็บยอดชิวๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอ
มึงว่าก่อนจบปีนี้
ทดสอบระบบอยู่หมัด
ระบบพ่อมึงระบบอยู่หมัดนะครับทุกคนคิดว่าก่อนปีนี้กูจะมี EP 1กี่เกม
Skibidi Toilet Skibidi Toilet เปิดพุงด้วย Skibidi Toilet ถอดกางเกงด้วย Skibidi Toilet เกาไข่ด้วยมาแล้วไงช่องที่ดูดเงินสะเหมือนดูดโคยดูดหมดไม่สนลูกใครเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัด
น้องให้เก็บไลค์ไม่มั่งไอ้สัสลงนะ อยู่หมัดพ่อมึงอะน้องอยู่หมัดอยู่หมัดนะครับ
ผมจะนับเลขให้ฟังครับ
ครับ
1 2 3 4แอเฮาแฮท
มึงไปเรียนภาษาไทยใหม่ไปเฮียไปนะฮะ
ลุงครับผมจะสร้างอนุสาวรีย์แข่งกับปีละมิตรครับชื่อเดือนละนุช
ครับ ครับ เดือนละนุชแม่มึงเถอะไอ้สัตว์ไอ้เด็กเฮีย เดือนละนุชมันป้ามึงเหอะ
สวัสดีไม่บินหรอกแต่ถ้าวันไหนมันเบียวแต่งตัวพิเรนพิเรนพวกมุงเตรียมตัวไม่ได้ดูย้อนได้เลยอีซาสข่าวด่วนตำรวจออกหมายเรียกสตรีมเมอร์ดังเนื่องจากพบเงินหมุนเวียนหลายล้านและมีเอี่ยวกับพนัน
เอี่ยวแม่มึงไอ้เหี้ยเอี่ยวพ่อมึงเถอะ
สวัสดีค่ะลุงเอวันนี้หนูกลัวมากๆเลยค่ะกลัวว่าไลฟ์นี้จะไม่มีให้ดูย้อนหลังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบองหลาเบ้ขวา
ทำไมหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่บอก
ลุงเอครับจังหวัดอะไรผู้หญิงชอบอ้อนพระติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยสงขลา
พระจังหวัดอะไร สงขลา
เฮ้ยน้องไม่เต้นเดี๋ยวลุงหัวประหลัดขิกขาสิริขอถามไรคำเดนี้หาแดกง่ายนะคะสีป้ายป้ายเปิดสตรีมหาแดกกับพวกงัวงัวชิวชิว
สงขลา หัวประหลัดขิดมึงเรียกใครก่อน น้องหาเด็กง่ายเฮียอะไรเนี่ย
ลุงครับจริงๆเดลเปียโรก็คางแยกเหมือนกันนะครับ
อ๋อนี่ไง จริงเหรอ
แต่เขาหล่อแต่เมืองหน้าหมาไม่แดก
หน้าหมามึงไอ้สัตว์ไอ้เด็กเฮียมึงอะวะ
ตอนนี้ผมจับมิตรกับนุชเป็นตัวประกันถ้าวันนี้ไม่เล่นโอมิรูนะจะเกิดอะไรขึ้น
น้องเดี๋ยวนี้คนดูกูเป็นขนาดนี้เลยอยากรู้กูเล่นโอมิ
ลุงเอครับยิ้มหน่อยครับโหฟันเหลือลุงเอครับผมขอเอาแท่งโยเนียยัดรูแอสการ์ดของลุงได้ไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรูหันตภัยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรูที่คนดูชอบสุด
จับพ่อแม่กูเป็นตัวประกันเลยไอ้เฮีย ครับ น้องมึงเปิดแท่งโยเนียมึงมาดูดิไอ้สัตว์กูตีหักเลยโยเนียแม่มึงเหอะมึงเปิดมาที่แท่งโยเนียมึงอะ
ลุงเอครับไก่อะไรใจจะขาดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไก่ถึงสิ้นเดือนหรือยังเจ็ดแม่
พ่อมึงเหอะ ไก่อะไรใจจะขาด
donate เงินหมดบัญชีแล้ว
ไก่ใจจะขาดนะครับ
ความลุงเอครับเคยคิดเชิงช่างยนต์ไหมครับรถลุงพังก็เลยงัดแท่งบองหลามาขันน็อตที่ล้อรถ
แล้วแต่มึงเลย ยังไงล่ะครับ นะครับแท่งบองหลากูขันรถได้นะแท่งบองหลานะครับครับ
ลุงเอครับตะโกนคำว่ามาหนึ่งหนึ่งกันไหม
มาหนึ่งหนึ่งกันไหม
บัวขาวปีเตอร์เดนแมน
หมายพ่อมึงตะโกนไปสัตว์หาเรื่องให้ตายเหรอ
เอเอ้ยก่อนจะเล่นเกมเจ้าช่วยจีบจ้วงแทงให้ท่านพ่อข้าดูหน่อยจากทอไม่งั้นเอาคอนยัดด่า
ทอบ้านพ่อมึงอยากดูจีบจ้วงแทงไหมสัตว์เอาไป
ลุงเอผมถามตรงๆนะครับลุงเอาแซมบักบูดมาทาตาทำไมครับลุงเบาหวิว
จีบจ้วงแทง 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 ทอบ้านพ่อมึงทอกระดอกอะไรอีเหี้ยนะฮะ
สวัสดีครับลูกอีนุช
ใช่ครับกูลุยอีนุชครับอีสัตว์นะหวัดดีครับอีลุยตายโหงนะครับนะหวัดดีเหมือนกัน
มุงถามจะรอดไหมมุงจะรอดได้ไงก็ฟอเรสนี่แหละที่ทำให้มุงคาบ้านไงไอเอไอหลอน ผมถามจริงครับเอาปอร์เช่911จอดหน้าบ้านสัมภากรไม่เล่นเมืองหรอไอเอ ลุงเอครับสาระนะครับเอเอสัตว์อะไรเอ่ยยิ่งใหญ่มาก เฉลยแมวน้อยขี่ออปติมัส
น้องยิ่งใหญ่พ่อมึงแมวขี่ออปติมัสที่อะไรอ่ะ
อีกแล้วหรอรอบที่แล้วเกือบเอาไม่รอดกลัวจังเลยไอ้คำว่าศึกษามาแล้วเนี่ย ลุงเอชูแขนทั้งสองข้างหน่อยครับตำรวจครับมาจับเลยมันแอบลักลอบยา
มึงเอาดีๆน้องมึงเนี่ย หาเรื่องจะตัดนี้แล้วมันไปตัดลงแต่ละอย่าง
เคยคิดเชิงสปอนเซอร์ไหมครับ
ยังไงล่ะครับ
สปอนเซอร์ตั้งข้างหลังเลยคิดปั้นให้จูดี้ตั้งเหมือนสปอนเซอร์
กูจะไปปั้นควยให้แข่งกับสปอนเซอร์ทำไมวะ
วันก่อนที่ปวดหัวจนต้องนอนคาไลท์เพราะมะเร็งสมองกำเริบหรือเปล่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำไมยังไม่ตายโหงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตายโหง ไปสัมภาษณ์งานมาแคปเขาบอกมีดีอะไรให้โชว์ออกมาผมเลยควักแท่งสุดยอดทางเท้าออกมาเขาไม่รับ ลุงเอครับถ้าเข้าป่าไม่รอดลองลงน้ำทะเลเล่นซับโนติก้าดูครับสนุกเล่นง่ายภาพก็สวยซับนาติก้า เกมสนุกมากๆเลยค่ะต่อไปเล่นอีกเกมกัน เอยืนขึ้น ตอนนี้เอกำลังโดนสะกดด้วยเคียวกะซุยเกสึเดินไปตะโกนว่าบังไคเซนบงซากุระซะ
บังไคเซนบงซากุระ
เป็นแกงเขียวหวานไก่ป๊อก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 กะตอกป๊อกป๊อกกะตอกป๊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 อก
เป็นแกงเขียวหวานไก่ป๊อกป๊อกป๊อกกะตอกกะตอก
คอยดูนะรอดูว่า The forest จะเป็นสี่เหลี่ยมหรือไม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้มือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัดลุงเอครับ HBD ให้หน่อยครับผมชื่อต้อยครับ
เบอร์ดีต้อยนะครับ
ต้อยหญิงโหด
ต้อยหญิงโหด
ลุงเอฟัง หันซ้าย
คนเฮียอะไรชื่อต้อยหญิงโหดตดหญิงห้อย
ทำไมแม่ผมชื่อจุ๋มทุกคนอย่าล้อนะครับ
อย่าทุกคนอย่าล้อจุ่มนะจุ่ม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 อย่าล้อคำว่าจุ่มนะน้อง
IPX 7
จุ่ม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 
9 0เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกุมไปปล่อยห้องน้ำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนจอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวัสดีปีโป้68นะ
จุ่ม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 
ลุงเอคือลุงเอค่ะ Happy Birthday ให้น้องใหม่หน่อยค่ะ
Birthday น้องหมายแต้แม่มึงก็ตายหมายแต้มึงอะไร
ที่น่าคือลุงเอไปมุดกีคนป่ามาหรอคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเต่ามะเฟืองชนเขื่อน
กูไม่ใช่มุดกีคนป่าอีสัตว์
สักอันตรายมากนะครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเพิ่งเสียไป
เฮ้ยสักไก่งูจงอาง
สักลายงูจงอาง
สักลายงูจงอางนะครับชกเอานะ
ขอกำลังใจเขียน
นะครับอย่าไปหาสักนะครับเรื่องนี้
ไม่หมดสักที
ไม่เรื่องนี้สอนให้รู้นะครับสอนให้รู้นะครับอย่าไปหาสัก
ลุงเอเน่สลอดครับ
เผื่อมันฉกหัวพ่อมึงด้วยนะไปอยู่ใกล้พ่อมึงเนี่ย พอมึงไปอยู่ใกล้พ่อมึงอาจจะฉกหัวพ่อมึงได้นะเด็กเปรตนะ
สี่แม่เมืองเอ้ยบักหูขี่ยาให้กรุอดบ่อไดเนอเอบักซัด ข้าคือราชาผู้ชั่วร้ายผู้เดินบนวิถีแห่งสวรรค์ข้าขอสั่งให้เจ้าเอแทงจ้วงจีบถวายข้าชะ55
กูเบียวเหี้ยอะไรจีบจ้วงแทงอยู่นั่นไหนสัตว์
ก็นับถือคนดูจริงขอเกมนู้เกมนี่เอมุงก็บ้าจีนะจบกลายเป็น EP 1อีกเนอะขวย
กูไม่ได้บ้าจี้กูตามใจคนดู
ลุงเอครับด่าเพื่อนผมให้หน่อยครับวันวันมันไม่ทำอะไรเลยนั่งขอทานอยู่หน้าจอคอมชื่อเอ
ครับ
นักเตะคนไหนไม่มีใครกล้ารับลูกยิงเอ็มปัปเปถือ.38
ไม่มี <laughs> ฮะนักบอลบ้านพ่อมึงถือ .38 ลง
ลุงเอบอกป้าเต้ให้ปล่อยนักเรียนดิยืนขึ้นยกมือหันหลังมาก้มเอแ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 อไม้ตรี
ในสนามนะ น้อง
ลุงเอเคยนึกเชิงหลอกลวงไหมครับ
ครับ ว่า
เล่น Forest อยู่ดีๆแล้วตัวละครเริ่มเป็นสี่เหลี่ยมถือขวาน ไลฟ์สนุกมากเลยครับถึงจะไลฟ์แค่ไม่กี่นาทีต้องบอกสนุกไว้ก่อนดูทรงน่าจะโยกเกมจนยอดตัน
จริงเหรอครับ น้องมึงอย่าพูดโยกเกมดิ
สามไป stream ข้างงูจงอางไหมครับเห็นแวบๆใช่งูจงอางไหมงูจงอางงูจงอาง คนที่โยกเกมเก่งกว่าลุงเอก็แฟนผมนี่แหละครับ1 ชั่วโมงโยกไป10 เกมผมนี่โหลดตามไม่ทันเลยไอชิบหาย ไอโลนขอโทษครับอีนุช ชอบเล่นคนเดียวเพราะอยากโชว์ความเก่งหรือไม่มีใครคบลุงหรอคะ วายวายวายบุลุงเอครับเมื่อเช้าผมไปทะเลตะลึงผมเจอฝรั่งอยู่เพื่อนผมจับจิ้มน้ำพริกเฉยเลย
อ๋อ น้องไปเจอฝรั่งจิ้มน้ำพริก
แม่หนูชื่อนุชอย่าล้อนะคะ
เหนื่อยละ
แม่ผมชื่อแมวอย่าล้อนะครับ
เมีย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 
กูบอกว่าอย่าล้อไงอีสัตว์พวกมึงก็ด้วยแชทสันดาน ลุงครับผมมาสารภาพครับที่ครั้งแรกผมมาดูลุงผมคิดว่าตัวเท่าโอ่งมังกรมันเดินไหวไหมวะ
เมื่อก่อนพ่อ
แม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยูมัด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 
ทำจนตับไตไส้พุงจะออกมาพูดแล้วครับ ตับเพี้ยอะไรพูดได้น้องมึง ทำไมคนดูเวลากูแบบมาอยู่ดูกูแป๊บๆแล้วมันแบบ สปีชีส์มันกลายเป็นเดียวกันนะแบบปั่นเลอะเทอะแบบเดียวกันหมดอ่ะ
ลุงเอครับโดนนินจาเต่าแตกปาดใส่หน้ามาเหรอครับไอ้ไข่นุ้ย
ดูกูไปโดนนินจาต่อแตกหน้ามาดูไข่นุ้ยอ่ะ
เห็นไอ้คำว่า EP เนี่ยมาจะ6 เดือนแหละไปได้แค่ EP 1 EP ที่เหลือไปอยู่ไหนหมดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม EP 1ตลอดกาล
เกม Minecraft ไงมีตั้ง 4ซีซั่นเห็นไหมล่ะ Minecraft ตามธรรมเนียม
ลุงเอค่ะถ้ากัปตันเมกาเป็นคนจีนแล้วในเอ็นเกมกัปตันจะพูดว่าอังเหวองเจอหวมตัวแอไหม
ครับ มึงก็เป็นกัปตันจีนแล้วกันน้อง
ลุงบึกบึนครับเคยเล่นเกมอยู่ดีๆตกใจเอ๊ะเอ๋เลยชูลุงครับด่าไอซีให้หน่อยครับมันไม่มาหาเพื่อนเลยลืมแล้วมั้งขอหนักๆตั้งแต่มันเสีย
นะอย่าเป็นกัปตันอเมริกาเลยถ้าจะพูดจีนอ่ะเป็นกัปตันไชน่าไปเลย ครับ ไอซีมึงลืมเพื่อนหมดแล้วมั้ง
ผมให้เวลาหนีสรรพากร10 วินาที ไม่ต้องแอบหรอก ตัวอ้วนๆแบบนี้ใครๆก็หาเจอบักงว
บอกพ่อมึงไปกูจะจบไม่สัตว์
สักเดือนได้ไหมคะเงินในบัญชีหนูมันหมุนไม่ทันคะแรกแรก10 บาทหลังๆจะไป30ละ
อะไร
ครับ ถ้าเกิดเรามีอะไรกับเพื่อนแฟนแฟนมาเห็นเราสามารถบอกแฟนว่าหยอกหยอกได้ไหม
หยอกหยอกพ่อมึงเถอะอย่าจังไรเด็กเปรตหยอกหยอกครับ
ซอยโตให้ดูหน่อยนุชไม่ซอยมิดกับนุชตุย เดินป่าดูทางดีๆนะครับ
ทำไมอ่ะ
ไปโลกเหลี่ยมนะครับ เครื่องหมายคนช่วยกันคนไลค์ด้วยมันไม่เสียเงิน แต่ถ้ามันกดยากนักลองกด dislike อยู่
น้องน้องมันไม่ยากหรอกไอ้สัตว์ยากกว่าพ่อมึงเหอะ
สวัสดีครับลุงเอตอนนี้ผมเรียนนิติศาสตร์อยู่จบมาจะทำงานอะไรวางทนายผู้พิพากษาและสรรพากร
มึงอย่าพูดอย่างนี้น้องมึงอย่าพูดอย่างนี้
ลุงเอครับด่าคนดูเป็นภาษาจีนให้ฟังสักหนึ่งนาที
ชั่วชีชีชีสวัสดิ์ว่าชีว่าจะผมจะฝ่ายที่ก็ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอมึงใต้
สัมภากรเปิดดูบัญชีหนังหมาเจอแต่รายชื่อคนที่ค้างชำระ เจอลุงเอด้วยในบัญชีหนังหมา
น้องน้องมึงอย่าพูดไปเรื่อยครับ
ขอจากใจครับ
อะไรขอจากใจอ่ะกูชอบ500นี่แหละกูชอบยอดเยอะๆ20มันไม่สะใจขอแบบช้ำๆขอบคุณ500ด้วย
ปีหน้า
นี่แหละกูจะได้แกล้งลงไวๆ
เราจะยุ่ง
20มันตอบมันฟังไม่ทันแต่ถ้าหลายบาทมันฟังทัน
ลุงเอครับสาระครับอย่าสร้างบ้านใกล้เครื่องบินนะครับ
ทำไมอ่ะ
เครื่องบินมันคือออปติมัสไพร
เนี่ยมึงข้อมูลเกมเฮียอะไรเครื่องบินจะแปลงเป็นออปติมัสไพร
ลุงจิมิกไวครับถ้าอากาศร้อนแต่ไม่มีพัดลมเลยเอาจูดี้มาหมุดแทนพัดลมไหมครับสาธิตให้ดูด้วย
ดูนะครับนะถ้าเราร้อนนะครับนะให้ถ้าใครมีแฟนแล้วไฟดับนะครับให้เราทำอย่างนี้นะครับให้เราไอ้พวกผู้ชายมึงดูไว้นะสมมติผู้หญิงร้อนมึงลองทำดูตอนนี้เลยใครดูอยู่ทางบ้านนะครับให้เรา
เอาโทรศัพท์
ว้าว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 มันจะเกิดพัดลมพัดหัวพ่อมึงไอ้สัตว์กูหนีคนตายอยู่อีควาย
ลุงเอทำถ้าคนประสาทแดกให้ดูหน่อยครับ
นี่
เอเคยคิดเชิงไสยศาสตร์ไหมครับอยากเห็นผีเลยมองใต้หว่างขาแต่เห็นยวงไข่ตัวเองจัดเลียเลย
เดี๋ยวนะ กูอยากเห็นผี
สวัสดีค่ะลุงเอ
สวัสดีครับ
หนูชื่อไม้นะคะ
ไม้ไหน
ไม้ติดล้อเล่นค่ะชื่อนาย
นายไหน
นายตุ๊ด
นายตุ๊ดนุชตายพ่อมึงเถอะ
ไม่ต้องแค้นครับสุดหล่อ
แบบเราอยากไปพิสูจน์ผีไงนะฮะ เฮ้ย จะเห็นผีไม่ใช่เห็นพวกขายตัวเองโอ้มากเลย
เดิมลุงเอครับผมดูมาสักพักแล้วครับไม้มันยกได้หลายอันนะครับแล้ว
ไอ้เหี้ยผีไม่ดูแล้วหายเวียนดีกว่านี่ผีกูไม่ดูแล้ว
ลุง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 อยากได้บ้านใหม่ใช้คาฟอร์แคชดิแลมโบแลกบ้านสบายสบายจุกกรู ซ้อมใช้ชีวิตหลังสรรพากรจับได้
กูไม่ได้ซ้อมดีเข้าป่าน้องลุงเอไม่ได้ซ้อมอย่างนั้นครับ
ไม่ว่าเกมไหนก็ตัดไม้กูเห็นต้นไม้จนตะสังเคราะห์แสงได้แล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัดไม้จนขวานอายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอขวานซึ่ง
จริงๆกูตัดไม้บ่อยมากเลยช่วงนี้
เอเอ้ยกู toilet skibidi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  ลุงเอครับถ้าตอนนี้ด่าคนดูได้10
ครับ
วินาที
ไอ้ควาย
จะด่าว่าอะไรครับ
ไอ้ควายไอ้พวกเด็กเปรตแล้วเนี่ย
หุบปาก พ่อผมหุบปากแล้วครับลุงนั้นแหละหุบปาก เงียบหาพ่อมือเอาไร
เอา
ลุงเอครับมุงจะเดินถือไฟแช็กหาต่อบุหรี่ให้คนป่ารอว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนสร้างเกมยิงตัวตาย
โอ้โห ไม้ล้มอย่างนี้ กูไม่ได้ทอบุหรี่คน
เอลูกกุ๊กลุงเอครับได้ข่าวว่าลุงแสดงหนังเก่งไหนลองหัวเราะเสียใจ
สารเน
ร้องไห้ชักวาว ลุงเอครับแบกไม้จะไปยัดในรูจักรวาลของลุงใช่ไหมครับ
ครับ กูสร้างบ้านน้องลุงเอสร้างบ้านอยู่ครับน้อยทางเนี้ย
สุดลุงตายครับสิ่งมีชีวิตอะไรใหญ่ที่สุดติ๊กตอกติ๊กตอก TTK ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยทะเลเพราะทะเลก็มีชีวิตทะเลก็มีหัวใจ
แมมมอส แมมมอส โอ้ยสิ่งมีชีวิตนี่เคีย
รักลุงเอนะครับอยู่ stream ไปนานนะครับ
ทะเลก็มีชีวิตก็จริงนี่หว่าเพลงมันบอกไว้แล้ว
ไอเอครับอวยพรวันเกิดกูหน่อย5
ครับ
ขวบแล้วครับ
<laughs> อยู่ให้ถึง6 ขวบแต่เด็กเป็ดนะปากแซบอย่างเงี้ย
เลิกล้อลุงเอกันนะสมัยวัยรุ่นแกโดนยิงแต่กลบได้แต่พลาดท่าโดนฟันคางแหว่งสติไม่เต็ม
จริง น้ องกูไม่ได้โดนพลาดท่าโดนฟันคางแหว่งครับ
ลุงถ้าขวานมันพูดได้คงบอกมุงแล้วว่าพอเถอะเอเอ้ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเห็นต้นไม้จนตายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูนึกว่าเดจาวู
น้องขวานบอกว่าพอเถอะเอ้ยน้อง ไม่ใช่เดจาวูกูหาหลังเต่าอยู่เนี่ยทำอะไรเลย
เอผมเป็น introvert ลุงช่วยไปอยู่ข้างนอกสักนาทีหนึ่งได้ไหมครับผมขออยู่กับตัวเองสักพักหน่อยนะ
A few moments later.
ลุงเอครับเรื่องจริงไหมครับที่ลุงคือมนุษย์คนสุดท้ายที่เลี้ยงไดโนเสาร์ไว้ในกรงหมา
ครับ น้องคนเฮียอะไรเลี้ยงไดโนเสาร์กรงหมามึงหลุดเหรอยัง
ลุงเอครับลุงว่าผมมีอำนาจไหมครับเมื่อกี้น้ำมูกผมไหลไม่หยุดผมเลยสั่งออกดีนะผมไม่สั่งย้าย ลุงครับขอสอบถามนะครับลุงเอานิ้วชี้แหย่ตูดได้สุดๆกี่ข้อนิ้วหรอครับสงสัยจริง
คนเฮียอะไร จะสั่งย้ายน้ำมูก
ๆลุงเอครับลุงเอเคยเอาหมูยอยัดคาไว้แล้วลืมเผลออกไปเดินเล่นสยามโชว์ของไหมครับ
บ้าอำนาจพ่อ ไอ้สัตว์
ช่องแชทครับถ้าเกิดน้ำท่วมโลกอย่าเดินตามลุงเอนะครับสภาพเหมือนในเกมครับบอ
ดีนะผมไม่สั่งย้าย คนเหี้ยอะไรสั่งย้ายน้ำมูกน้องบ้าอำนาจพ่อมึงเถอะ
ลุงครับผมโดนเขาทิ้งมาเสียใจมากครับรบกวนลุงออกไปก่อนได้ไหมครับผมอยากอยู่คนเดียว
ครับ น้อง ตายโหแล้วกูไม่ต้อง stream แล้วมั้งวันนี้ออกไปอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ยคุณป่า
เตรียมกระดกคุยนะ3 4กระดกคุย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 ลุงเอเคิร์ฟผมเอาจีบีไปกรวดน้ำให้ผีไร้สารตอนนี้ผีไปเกิดใหม่เป็นออปติมัสแล้วครับอุกะอุกะอุกะ
ครับ เฮ้ย น้องผีดีจัดไอ้เหี้ยผีไปเกิดเป็นออปติมัสผียังดีด
ลุงครับขอสอบถามนะครับลุงเอานิ้วชี้แหย่ตูดได้สุดๆกี่ข้อนิ้วหรอครับสงสัยจริงๆ
จะมืดแล้วอ่ะ เฮ้ยทุกคน น้องสุดๆพ่อมึงเธอถามเรื่องอะไรลุงแย่รู้ตูดได้สุดๆกี่ข้อมือ
ช่องแชทครับถ้าเกิดน้ำท่วมโลกอย่าเดินตามลุงเอ
มึงพูดเรื่องอะไรเนี่ยแม่งรู้จะแหววรู้เหี้ยอะไร ได้ยัดสุดๆได้กี่ข้อมือมึงถามกูไม่เคยเก็บสถิติเรื่อง
น้ำที่ดีต้อง คอมที่ดีต้อง แว่นที่ดีต้อง
กูตามตัด
ที่โกนขนควยที่ดีต้อง
ไข่กูมิ่งคนขนขวยอะไรมึงอะสวย
ถูกครับ วันก่อนไปกินข้าวที่ร้านอาหารป่าอยู่ดีๆก็โดนไล่ออกมาจากร้าน
ทำไมอะ
ผมสั่งลือสีผัดเผ็ด
น้องฤาษีผัดเผ็ดอาหารป่าพ่อมึงเหอะ
ชอบพี่มากๆเลยค่ะจะทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยค่ะเหลือแต่ดูทุเรศค่ะดีไปหมดแล้วค่ะ
จริงเหรอ
เอเอ้ยจากโอดินนะเจ้าจงลุกขึ้นมาจีบจวงแทงให้ข้าดูซะก่อนที่ข้าจะยกกองทัพไปเก็บเจ้า
น้องมึงอย่าหลุดโอดินโอดินเฮียอะไรอยากดูจีบจ้วงแทงมึงอย่าหลุดจากกูนักหนาเถอะน้อง
ตอนนี้ผมเลิกเล่นพนันได้แล้วครับ
เฮ้ยดีมาก
ผมบอกตำรวจว่าหยอกหยอก
น้องหยอกหยอกพ่อมึงเถอะ
ได้ครับเดี๋ยวไปหยอกพ่อ ลุงเอครับพ่อผมเสียแล้วครับ
ครับ เฮ้ยเป็นอะไรอะ
เพราะชอบไปเล่นกับงูจงอาง
น้องพ่อมึงก็สมควรแล้วพ่อเฮียไปเล่นของจงอางอย่าหลุดนะครับ
ลุงจามารีขนร่วงครับจริงๆแล้วที่คนป่ามันวิ่งมาหาลุงเอแล้วตะโกนเพราะมันอยากสั่งตำป่า
น้องคนหีตอมป่าเฮีย
ลุงเอต้นเพลงบอลดูบรูน่าให้ดูหน่อยได้ไหมคะผมขอร้องมันสำคัญต่อผมมาก
คนป่าเฮียอะไรอยากกินตำป่าน้องมันจะกินหัวกูไม่ได้กินตำป่า
เหลือจะเชื่อปาฏิหาริย์มีอยู่จริงเครื่องบินตกตายทั้งลำมีคนรอดชีวิตคว้าขวานไปเล่มเดียว
เฮ้ย เฮ้ย ขวาเล่มเดียวรอดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
ลุงทุกคนครับจะด่าลุงเอก็ด่าไปแต่อย่าลามไปถึงพ่อแม่ลุงเขาเลยครับมันไม่ดีเดี๋ยวผมด่าเอง
เออ ใช่ เอาอีกสัตว์มึงเอาดีๆน้อง
เอจำผมได้เปล่า
จำได้
เพิ่งดูครั้งแรกครับ
อ๋อ
ลางพ่อเมืองอเบาหวานระยะสุดท้าย
มึงเลยประวัติระยะสุดท้ายเด็กเป็ด
นึกถึงคอมนึกถึงแอดไว้นึกถึงเครื่องดื่มนึกถึง M150 นึกถึงแว่นนึกถึงแว่นท็อปเจริญ
ไปนึกถึงกับพ่อมึงไปน้องไปเด็กเป็ดไป
สวัสดีค่ะหนูชื่อมิวนะคะแนะนำให้คนดูข้ามไปตอน3
กองไฟกูไปไหนวะมิว
ชั่วโมงเลยค่ะตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะ
อันนี้เป็น intro อยู่ครับ
สาระครับถ้าหิวน้ำในเกมสามารถฟักจูดี้มาดูดได้ครับ
มึงก็พูดไปเรื่อยคนเฮียอะไรดูถามตัวเองน้อง เนี่ยจะพูดอ่ะ
จุกจ้าจุกจ้าจ้าจุกจ้าจุกจ้าจ้าจุกจ้าจุกจ้าจ้าจุกจ้าจุกโงลุงเคยคิดเชิงตียุงไหมครับไล่ตียุงไม่ทันเลยเอาไม้ช็อตมาแหย่จูดี้ตัวเองเพื่อแก้เขิน
ยังไงล่ะครับ เนี่ยกูแก้เขินได้ง่ายมากเลยเอาไม้แหย่ตัวเอง
คุณเอเราออฟตัสนะคือทางเราจ่ายให้คุณน้อยหรอตัวเล็กเท่ามดใครจะมองเห็นไก่ตัวเท่าควาย
เฮ้ย น้อง เนี่ยกูอุตส่าห์คิดแล้วว่าต้องมีคนสังเกตสักวันเนี่ย
กุหลาบแดงแทงรักที่ปักอกคุยกระดกฟาดหน้าน้ำตาแหลวไม่รักมุงแล้วอีจังไรก่อนจะไปขออีกสองที
น้อง ไม่ได้จ่ายน้อยน้องมันเป็นไฟล์ที่เขาส่งมาแค่นี้
ลุงเอทำตามผมนะครับยืนขึ้นหันซ้ายยกขาขวาเอียงตัวไปทางซ้ายถอดกางเกงแล้วเยี่ยวเลย
ครับ ยืนขึ้น หันซ้าย น้องกูไม่ใช่หมานะครับ
ถ้าวันไหนลุงท้อให้ปรึกษานกนะครับ
จิ๊บจิ๊บ กูรู้
บอกแต่จิ๊บทำไมไม่นึกถึง I have CPU บ้างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอน ลุงหน้าดึกดำบรรพ์ครับ แฟนผมหิวตลอดเวลาอย่างนี้ผมจะหาเงินยังไงให้ทันครับ สู้นะครับลุงเอถ้าลุงเอท้อให้ปรึกษานกนะครับนกมันจะบอกว่า
ครับ จิ๊บจิ๊บอีกแล้ว
ถอนสปอนเลยครับพี่เปา
เนี่ยมึงเอาแต่อย่างเงี้ยมึงหาแต่เหลี่ยมให้กูโดนเนี่ยครับ
ลุงเอครับคนป่าเป็นคนลุงเอคะรู้ไหมทำไมนกอีเร้งถึงหัวโล้นเขาบวชให้แม่มรึงไงเดี๋ยวกูจะก้านคออีหมู
ครับ ทำไมวะ เอาบวชให้แม่มึงเถอะไอ้สัตว์นกอีแรงบวชให้แม่มึงไอ้เด็กเป็ด
ลุงเอครับลุกขึ้นแล้วหันหลัง
ครับ หันหลังอีกแล้ว
หุบดากขมิบรูดากทำตามจังหวะนะตึดตึดดือดื้อตึดตึดดือตึดดือตึดดือตึด
ทุกคน
เบลไม่ชอบคนพูดคำหยาบเลยค่ะลุงพูดพอได้ไหม
ใช่เบล ได้ครับน้องเบล
ดีมากไอ้หน้าหนังเชื่องจริงๆไอ้สัตว์
เอาไอ้สัตว์อีเบลอีเด็กเป็ดอีจังไรเหี้ย
ลุงเอค่ะหนูล้มมาทายาให้หน่อยค่ะ
ครับ เฮ้ยตรงไหนคะ
CLO เอ้ยกู CL เย็ดแม่กู
เฮ้ย
CLO เอ้ยเหยียดเปียก
ไฟอ่ะ
ลุงงับหนูเหงามากมานอนกอดหนูหน่อยได้ไหมพอดีตอนนี้รออยู่หน้าบ้านแล้วหนาวมากๆรีบมาหา
จริงเหรอ เฮ้ย จริงหรือเปล่า ลุงเอลงไลฟ์ก่อนนะ
ลุงเอครับอวยพรหน่อยครับพรุ่งนี้สอบเคมี
ครับ ขอให้เองสอบเคมีผ่านนะน้อง
ขอบคุณครับมีกำลังใจไปชักว่าวต่อละ
เฮ้ย เนี่ยมึงจังไรอ่ะมึงจังไรอ่ะ
ลุงเอครับผมมีอะไรให้ทำครับอ้าปากกว้างๆหน่อยครับแลบลิ้นด้วยรอแป๊บนึงนะครับจะเสร็จแล้ว
ครับ ทำอะไรเอ่ย จังไรกูอยากดูหน้าพวกมึงจริงนะ
สาระดีๆครับถ้าลุงเข้าถ้ำบางถ้ำแล้วดวงดีๆอาจจะเจอของหายากเช่นเจอคนป่ากำลังขย่มง่ามดากกัน
ครับ เฮ้ย น้องกูอยากไปดูกูไม่ได้อยากไปเจอคนป่าขยมง่ามด่ากันครับ
ลุงข่าไก่ครับหมู่บ้านนี้มีถ้ำครับหาดีๆมันจะมีลุงเอผมมีคอนเทนต์เอาฟันหน้าขุดแข่งกับรถแมคโครใครแพ้โดนรถแมคโครเหยียบหน้าชนะได้500
กูอยากเจอของน้องมึงบอกข้อมูลดีๆเถอะไอ้สัส น้อง มึงดูคอนเทนต์มาให้กูทำ
ลุงเอสตรีมลุงเอครับนักเตะคนไหนน่ากลัวที่สุดครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเมสซี่ถืองูจงอางเชี่ยไรต้องเมสซี่ขี่ช้าง
ครับ เมสซี่ถึงงูจงอาง น่ากลัวตรงไหนขี่ช้างน่ารัก
ลุงเอค่ะคิดว่าจะถือไฟแช็กจนจบไลฟ์เลยไหมคะ
ครับ น้องกูลืมตัวกูเพิ่งหัดเล่นเนอะไม่ใช่ว่าถือจะจบไลฟ์หรอกมันกูเล่นปุ๊บกลายเป็นเกมจังไร
ถ้าจะไลฟ์สนุกมากๆครับแต่ช่วยอ่านเมนด้วยครับเขาสอนวิธีเล่นอยู่ไม่ใช่ให้ donate 20 บาท
น้องหน้าจอโดเน็ตมึงบอกกูอ่านเม้นนะอ่านไม่ทันไหลสัตว์ให้มึงกูเล่นอย่างนี้แหละแล้วกูจะมองจอไปเลยควาย
พลทหารแถวตรง ยกอก ไอเอดันพื้น 5ทีสะดีบอก ให้ดันพื้นไม่ใช่ให้เอาพื้นอีก 5
ให้กูเล่นอยู่อย่างนี้ฮะ โอ้โหมึงก็สงสารกูหน่อย
ลุงลึกเลี้ยงหมาลุงเคยเล่นเกมแล้วเห็นคนป่าแก้ผ้าเลยนั่งคูหน้าคอมไม่สาธิตให้ดูด้วย
ให้กูเล่นไปอย่างนี้ไปเหรอ ฟังโดเน็ตกูยังฟังไม่ทันอยู่แล้วนี่ฮะ
ลุงเอครับลุงเอครับลุงฟอกเงินเหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฟอกเงินโมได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 
ครับ ครับ มึงก็หาแต่เรื่องตำรวจกูจับกูเนาะน้อง มึงโดเน็ตในเรื่องดีๆมึงเถอะไอสัตว์ ไม่หนีภาษีก็ลักลอบตัดไม้อะไรก็ไม่รู้
ไม่ยอดขาที่บ้านลุงเอมีแก้วกี่ใบจะได้เทใจให้หมดเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็ทุบทิ้งทีเดียว
นะครับ เอาอีสัตว์อีเหี้ยเนี่ย
เปลี่ยนเกมแต่ละทีต้องให้คนดูช่วยบอกช่วยเล่นแม่แรงทุกย่างก้าวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก็บยอดกับเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัด
น้องไม่ได้อยู่หมัดครับลุงเอกำลังสร้างบ้านอยู่
สวัสดีตกลงสนไหมวิ่งแข่งกับเครื่องบินถ้ารู้จะแพ้วิ่งตัดหน้าเครื่องบินผมได้ติดต่อลงศพไว้
น้องคนเหี้ยอะไรไปวิ่งแข่งเครื่องบินมึง challenge ดีๆหน่อย
ลุงเอครับลุกขึ้นโชว์พุงโคตรเท่เลยครับเห็นแล้วแข็งเลยครับ
ครับ ยังไม่ เนี่ยมึงจังไรเนี่ยแข็งเหี้ยอะไรอ่ะ
ลุงเอครับสาระนะครับ งูจงอางเป็นงูมีพิษครับ ลุงครับโดได้วันละหมื่นเอาตังมาซื้อกล้องหน่อยครับ ด่วนพบสตรีมเมอร์ชื่อย่อเอกำลังซื้อสบู่เหลวคาดเอาไปฟอกเงินด้านสาระวัดแจรู้สึกปวดผุด ลุงเอผมขอพูดหน่อยนะครับ Happy Birthday เอาจริงขนาด
วะเนี่ย
Minecraft กว่าจะจบมังกรได้ก็ชาตะนึงแล้วอันนี้กว่าจะเจอลูกคงแก่งำเหงือกแล้วครับ
ลูกไม่แก่หรอกน้อง
เคยคิดไหมครับถ้าคนข้างหน้านั่งตุดโผล่แล้วเอาน้ำไปหยอดใส่มันจะมี
ว่า
rare item drop ไหมนา
มันไม่มีแลเทมหรอกน้องเป็นน้ำไปหยอดอะ
วิธีหาหลุมหลบภัยนะครับมันจะอยู่บนยอดเขาใต้ต้นลำไยพอเข้าไปจะเจอพ่อมุงโดนซอยรูดดออยู่
ทำไงวะ เนี่ ยใต้ต้นลำไยเนี่ยมึงแบบดูข้อมูลอะไรไม่รู้อะ
ลุงเอครับสาระนะครับ
ประสาทกูจะแดกอะกูก็ฟังใต้ต้นลำไยพ่อมึงเถอะแม่งกูก็เหนื่อยอยู่เนี่ยกูยิ่งหัดเล่นเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงไม่ได้อะไรเลยเฮียแม่งมานั่งต้นลำไยอยู่เนี่ยว่าโคยพ่อมึงเถอะ
แม็กซี่เป็นนักฟุตบอลชอบเลี้ยงงูจงอาง ลุงเอครับลุงเอครับลุงป่าเลยโชว์ความน่าเกรงขามด้วยดูไหม
กูเหนื่อยแล้วเนี่ยเอาละไม่เล่นละ
ลุงเอครับผมเอาเรื่องที่ลุงเอฟอกเงินหนี้ภาษีแรมโบนี่ภาษี5 คันไปบอกพี่หนุ่มกรรชัยแล้วนะ
เนี่ยมึงที่พูดอย่างเงี้ยพูดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกินกว่าจะตายโหงแล้ว
จากเด็กที่โดเมื่อวานที่ขโมยวีลแชร์ของตามาอัปเดตปัจจุบันตายังเดินไม่ได้นะลุง
น้องอัปเดตทำเฮียอะไรน้องมึงมาอัปเดตเรื่องจังไรกูเหนื่อยว่ะ
ลุงเอครับ
แม่งมันไปขโมยวีลแชร์ตามาอยากให้ตาเดินได้มึงเอาเข้าวีลแชร์ตาทิ้ง
ไปตัดไม้จะทำพูลวิลล่าเลยเหรอครับเห็นตัดไม่หยุดเลย
เพื่อมึงความหวังว่าอยากให้ตาเดินได้กูจะบ้า
สาระครับบ้วนปากลุงคางเสรีภาพครับ
คนดูกูอ่ะ คางศิริเพียไป
ลุงเล่นเกมตรงคอนเซปต์มากเลยครับเกมชื่อ Forest มุงก็ถางแต่ป่าเลย
คอนเซ็ปต์ไหมล่ะต้องสุขมากนะครับครับ
ลุงเอครับเมื่อไหร่จะมี F2 บ้างครับเห็น F1 มาหลายเกมแล้วไหนจะ Minecraft RL Craft The Forest สวัสดีครับพอดีผมอยากจะชวนลุงเอไปเป็นเจ้าภาพในพิธีฉลองงานลูกกำนันปั่นจักรยานได้ครับ
สวัสดีครับ
มันไม่ได้โล่งไอชิปหายมุงเป็นคนตัดไม้หมดลานเลยเนี่ยมุงตัดเองมุงไปอยู่ไหนก็โล่งกรวย
น้อง เดี๋ยว แค่กำนันปั่นแค่ลูกกำนันปั่นจักรยานได้มึงจัดงาน
โฮอาโฮอาโฮนี่ซานต้านะกวางเอน้อยพร้อมโดนพวกยังซานต้าพร้อมสวบแล้วนะโฮอาโฮอาโฮ
มึงจัดงานเลยเหรอน้อง งานสตรีนอะไร เดี๋ยว งานอะไรงานลูกกำนันปั่นจักรยานได้เนี่ย
ลุงครับไลฟ์นี้สนุกมากเลยค่ะเหมือนเล่นเกมสร้างบ้านสไตล์คลาสสิกเลยค่ะอยากเปิดเพลงพี่โจฟังเลยค่ะ
จริงเหรอ ไม่ใช่สไตล์คลาสสิกกับน้องนะถ้ากูชูวู้เนี่ย
ลุง เอครับเสียงขัดขัดเช็คไหมหนึ่งแปะหน่อยครับอีกแปะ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 สุดท้ายเน้นๆ
ดังไหมไม่อ่ะ
ลุงอวยครับนี่ข้อมูลเกมนะครับในสถานะที่ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเกมนี้นะครับผมก็ไม่รู้ครับ
ดังไหม ดังไหม ไม่ดังไหม ไม่ดังไหม
ลุงเอเอ้ยลุงเอเอ้ยขยันถามจังสร้างบ้านตรงนู้นตรงนี้มุงไม่ไปถามซินแสเอาเองว่าจะได้จบ
ครับ ของเกมนี้มันมีสินแสไหมไอ้เหี้ย
เองัวจริงไหมกู
มอนเมื่อกูไปถามสินแสมึงดูมันดิแต่ละคนน่ะกูเหนื่อยอ่ะ
เอเคยโดนเด็กอุเทนเล่นแล้วลืมเอาของมาเลยเอาจูดี้เป็นอาวุธสุดท้ายไหมครับ
เนี่ย พอมันมีตัวหนึ่งเปิดมึงวนอย่างเงี้ย
ดูมันแรกแรกวางจีบีดไว้โต๊ะข้างๆพอหลอกสปอนได้แล้วเอาไปวางไกลแทบไม่เห็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอนสปอน
ไม่ได้วางไกลแทบไม่เห็นมึงหาแต่คำพูดเนี่ย
ไลฟ์นี้สนุกมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
ตัดไม้เหมือนเกมอื่นๆเลยนะคะครองคนอยู่ที่ 9,800 อยู่หมัดเลยนะคะงน